สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับผม เป็น Isuzu D-Max ตัวแรกนะครับ มาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมากนะครับ นิ่มๆเลยนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่หนึ่งชุดนะครับ ลั่นๆเลยนะครับผม เบาะนะครับ มีเบาะแต่งหนึ่งคู่นะครับเทอร์กี้กระเบาะบายหนึ่งอันกิโลหนึ่งตัวนะครับ Defi นะครับ5ตัวพวงมาลัย Nardi นะครับ วัดบูธนะครับผม แผงซาวนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ครับข้างหลังครับผม ประมาณนี้นะครับผมลั่นๆเลย ใครได้ไปนี่ได้เปิดสงกรานต์แน่นอนครับผม รถโดยที่บางๆทั้งคันนะครับ body นี่บางๆเลย บางๆทั้งคันเลยนะครับ ล้อขอบ18นะครับ จัดทรงละหล่อนะครับท่อข้างนะครับ เข้าเทศกาลสงกรานต์บินเลยครับผมล้อข้างนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ รถบางๆนะครับเพจหน้าเดิมๆเลย รถไม่มีชนหนักนะครับ สีสันนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับคันนี้ ตามการใช้งานเลยนะครับ แต่รถขับไกลได้ปกตินะครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับ ราคานะครับ 109,000 บาทครับ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ รถบ้านชื่อบุคคลนะครับผม ขับทางไกลได้สบายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ ใครหากลับบ้านสงกรานต์ปีใหม่นะครับ รับประกันครับราคานี้ ไม่อายใครแน่นอนนะครับ ราคาดากอน TFR เลยนะครับผมคันนี้ 109,000 บาทพอนะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งถึงบ้านนะครับ ขอบคุณครับ